สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่สี่กับหกนะคะแนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจแอดมินให้เด่น ดูพี่น้องชุดเด่นสามตัวเองนะคะ ศูนย์ สองแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ หก เจ็ดก็ไม่มีนะคะหลุด ตารางกำลังวันมานะคะหก เจ็ด ล่างสี่ แปดนะคะก็เจาะไม่เข้านะคะหลุดไปนะคะ เด่นสี่มานะคะ ศูนย์ แปดก็หลุดไปนะคะ สี่ สี่นะคะก็มาเต็มๆนะคะ เจ็ด หกมีไหม เจ็ด หกแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันมาสองแต้มนะคะ ส่วนล่างนะคะสาม หก แอดมินก็ยังเจาะไม่เข้านะคะเก้า หก เข้าเต็มๆนะคะสรุปแล้วนะคะเลขน้อยมากโอกาสเข้าก็ยากสุดๆโอกาสหลุดก็ง่ายมากเลยเนาะพี่น้องจ๋าเข้าสองคู่ถือว่าโอเคอยู่ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชม ของวันที่ยี่สิบสองกันนะคะพี่น้องจ๋าเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า แอดมินอัดประมาณจะตีหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูนะพี่น้อง จะตีหนึ่งแล้วนะคะ ดูพี่น้องจะตีหนึ่งแล้วนะคะ สิบสองนาฬิกายี่สิบห้าสิบห้านาทีนะคะ จะตีหนึ่งแล้วนะคะน้องพี่น้องจ๋าแอดมินก็ไม่อยากพูดเสียงดังเกินไปนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีหนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สามนะคะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ ห้า กับ หนึ่งนะคะ เราก็มาเจาะหนึ่งกันนะคะเอามาเจาะห้ากันนะคะก็จะมี แปด ห้านะคะชุดเด่น เก้า หนึ่ง ศูนย์ สองนะคะ เก้า หนึ่งก็ต้องมีหก หนึ่งไปด้วยนะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกัน ชุดกันก็จะมี สอง หนึ่ง ห้า สอง สาม หก สาม เก้านะคะ หก ศูนย์ แปด สามนะคะ เบิ้ลนะคะ ลืมห้าสามบอกพี่น้องนะ ห้าสามไปด้วยนะคะ เบิ้ลนะคะก็จะมี สาม สาม แปด แปด ห้า ห้า สอง สองนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นศูนย์ สอง แปด ห้า เนี่ย แปด สาม ห้า สามนะคะ แล้วก็ สอง หนึ่ง อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า